เดี๋ยววันนี้ก็จะ ไปในทะเลแล้วนะคะ ไปกับชาวประมงค่ะ เป็นสาวเวียดนามค่ะ ไปไม่ได้เหรอ
เรือเขาน่ากลัวมาก
บ้านเรือขนาดเล็ก
คือจะไม่รู้จริงๆแล้วเรือเขาคือไม้ไผ่มาสานกันแล้วทาลงยางนะคะคือนี่เราไม่เห็นที่ตะกัวเนี่ยสภาพเรือมันน่ากลัวจริงๆเป็นไม้ไผ่สานกันเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่เรือเป็น
มีเรือที่เขาใช้ใบเก่าๆอยู่ตรงนู้นด้วยเรือใบเก่าๆโบราณนะคะ นี่ก็คือเพื่อนกันนะคะเห็นเขาทักทายกัน นี่ค่ะใกล้ถึงจุดตกปลาแล้วค่ะเขาบอก น่าจะแถวๆนี้แหละเพราะเขาวนไปวนมาหลายรอบแล้ว
Sang thuyền lên đây
อ่าฮะ
quay
โอเค
quay đánh lưới.
โอเค ปล่อยเขา
คือเขาจะทำท่าให้ดูแล้วเราก็เดาเอาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง
เข้าใจว่าต้องเรียกว่าอวนมั้งฮะลงอวน
โอ๊ยมาติดกางเกงไม่ได้โอ๊ย
ก็คือไปวางอวนไว้แล้วปลามันจะเข้ามาติดแล้วก็มาเก็บนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องรอนานหน่อย อยู่บนเรือรอนานมาก
เราลองดึงกันดูไหม ว่าจะเป็นไงบ้าง นี่เราเห็นว่ามีปลาตัวเล็กๆติดแล้วเอ้ย มีปลาติดแล้วด้วยค่ะ แกะออกมาเลยป่ะคะ นี่ค่ะ เย้ เย้ นี่มีอีกแล้วนะคะ นี่
มันน่าสงสารตรงที่แบบมันเหมือนปลามันว่ายมาตึ๊ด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 แล้วก็ติดแล้วมันก็ ดิ้นไม่หลุดอะค่ะมันก็เลยต้อง
บ้า
เป็นอาหารของเรา
เริ่มเพ้อ
อยู่นานมาก ดึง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  ไม่มีอีกแล้วนะ เฮ้ยมันลอยไปอ่ะ มันลอยไปตัวนึงอ่ะ
À, răng có nó.
โอ๊ย มันลอยไปอ่ะ
Hết cá rồi.
มีอีกไหมเนี่ย นี่ก็ผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะก็ได้ปลาเท่านี้จริงๆนะคะมันก็ เดี๋ยวเราก็คงต้องไปแล้วเพราะมันต้องมีภารกิจอื่นๆที่ต้องทำต่อก็คง เท่านี้จริงๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้เลยว่าแบบ จะตกปลาได้แต่ละตัว มันลำบากมากๆเลยค่ะมันต้องรอนานมากใช้เวลามากแล้วก็ มันเป็นงานที่แบบลำบากต้องอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ต้องกลางฝนกลางแดด ร้องไห้ทำไมครับ ร้องไห้อ่ะ ไม่รู้ คิดถึงพ่อ นี่ไงพ่อมาแล้ว พ่ออยู่นี่ครับ นี่ไงพ่ออยู่นี่นี่ไง อ้าว อ้าว
Anh lưới luôn ra hút cá anh lưới luôn.
สะบัดให้หลุดเฉยๆ เดี๋ยวเหยียบปลาเข้าไปทำไงอะ นี่เขาเรียกว่าปลาจิกนะคะ ผมก็บอกว่าจะเอาไปต้มกินกับ เฝอ อะไรแบบนี้ค่ะ ปลากับปลาหมึกที่เราตกมาได้นะคะนี่เขาก็เอามาล้างแล้วก็ หั่นพร้อมที่จะทำกับข้าวนะคะนี่ค่ะฝากบอกเขาว่าขอโทษด้วยว่าจับปลามาได้แค่นี้เอง
Vâng rồi, em cảm ơn nhé.
ตัวใหญ่จิกจะมาก
Để hai món này để em nấu nước lên rồi.
แล้วเดี๋ยวเขามื้อเย็นจะเอาไปทำเป็นกับข้าวกินนะครับ
ค่ะก็ กำเอิญ ขอบคุณมากที่พาไปตกปลานะคะแล้วก็ให้อาศัยที่นี่คืนหนึ่งเราต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ